สวัสดีครับ วันที่ 4 ของการเดินทางในฮอกไกโด วันนี้เรายังอยู่ที่เมืองโนโบริเบ็ทสึ วันนี้เราจะเที่ยวในเมืองนี้ หลังจากนั้นช่วงเย็นเราจะขับรถต่อไปที่เมืองซัปโปโรครับ
เริ่มเยอะเริ่มเยอะ คนเยอะ
ตื่นมาเราก็ได้พบกับหิมะตกเลยครับ
เห็นแล้ว
ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เรามาฮอกไกโดแล้วได้เห็นหิมะตกครับ
อืม เริ่มตกเยอะแล้วปุ้ย เริ่มตกเยอะแล้ว
หิมะ หิมะหิมะแรง หิมะ หิมะแล้ว
ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ก็จะเป็นละอองเล็กๆ
โอ้แต่เยอะอยู่เยอะกว่าเมื่อเช้าอีก
โอ้ มันเริ่มเยอะขึ้นไง
ดูดิ เห็นป่ะในกล้องเห็นป่ะ
กล้องเริ่มเห็นอยู่นิดๆต้องลงไปข้างล่างอ่ะ
นี่มันสว่างกันจ้ะ
นี่สว่างเกิน
โอ้
เย็นเนาะ
เย็น หาข้าวกิน นี่บอกเบลเลย
เราทานอาหารเช้ากันที่ชั้นล่างของโรงแรมทาคิโมโตะอิน อาหารถือว่ากำลังพอดีไม่มากไปไม่น้อยไป รสชาติดี ใช้ได้ครับ
เพลงไทยแล้วนี่ นี่ยังเลย
วันมาแค่นี้ช่วยสู้กันนะ แต่ ขอโทษที่มา
เราต้องกินผักบ้าง ข้างหน้านั่นไงน้องแก้วกาแฟ
เป็นไงเตอร์ เป็นไหม ก็โอเค อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ก็โอเค
หลังจากอาหารเช้าเราเดินไปที่หุบเขานรกจิโกคุดานิ ซึ่งห่างจากโรงแรมที่เราพักเพียงเดินไปแค่ 7 นาทีก็ถึง ที่นี่ไม่มีค่าบริการการเข้านะครับ
สกามใส่ก็พักกับหนูเลยป้าเดินมาเลยโน่นโน่นโน่น ป้านี่มันโนอย่างเดียวแล้วคอยจ้องเราเหมือนคอยจ้องจับป้าแบบมันออก มุดหนี
อยู่ในสภาวะหดตัว
แต่วันที่เราไปไม่สามารถเดินไปบนสะพานได้นะครับ สะพานที่เดินลงไปจะไปถึงจุดไฮไลท์ของที่นี่คือบ่อน้ำพุร้อนกำมะถัน ที่มีตาน้ำพุร้อนอยู่ตรงกลางหุบเขา เนื่องจากวันที่เราไปมีการซ่อมแซมสะพานจึงไม่สามารถเดินลงไปได้นะครับ แต่เราสามารถเดินขึ้นไปด้านบนภูเขานะครับ ซึ่งด้านบนสามารถมองเห็นบ่อน้ำพุร้อนตรงกลางหุบเขาได้นะครับ โอ้โหมีละอองหิมะโปรยๆมานิดนึง
เออเราเป็นเจอ
นั้นเรื่องนั้น อ่าฮะ
ที่ถึงไฟเดินไม่ถึงนู่น ถ้ามีบ่อเลยนะ ใช่
บ่อ
จริงมันถ่ายมันใช่ด้วยป่ะ
บอก
ดูแค่นี้
ตรงไหนนะ
ไม่ได้เนาะเสีย
กระเป๋า อ้าวพี่โยกะ แต่มันไม่เคยหายเลยนะพี่อยู่เนี่ย
อืม
เออไม่เคยหายเลยนะ
อ๋อ ต้อง
ตรงก้านที่เขากินตรงนั้นน่ะ
ไม่เข้าใจ
นกบกนกอ่ะนกนกปีกอ่ะ นะแต่พี่ก็แต่งคล้ายๆกับตะวานะคือประเด็นก็คือว่า ไป แป้งร้านที่ขายเสื้อผ้าเนี่ยแป้งปะเนาะ
ตรงนี้เป็นผ้ามือสองเลยก็
ใช่หรอเป็นบิ๊กแบบ
เป็น
มันไม่ใช่เราคือตรงนี้นะ ขึ้นของเขา แต่ว่ามัน
ไม่เขาคงขึ้นเดี๋ยวเขาคงมีที่ล็อก
ทำอะไรกัน
จากหุบเขานรกเราเดินไปอีกประมาณ 15 นาที จะถึงศูนย์อนุรักษ์พันธุ์หมีสีน้ำตาล ซึ่งจะอยู่บนเขา เราต้องนั่งกระเช้าขึ้นไป ค่าบริการเข้าชมรวมกระเช้า คนละ 2,520 เยน เด็กอายุ 4-12 ปี 1,260 เยน
สองสอง เต้ยนั่งคนเดียวอ่ะ
นี่แม่
อะไรเองมั้งเขาโต้ อย่ามาสั่งยงยังยงยังยงยัง
ไม่ทันแล้วได้บีด้วยอ่ะ
ถ้าเป็นหมีมัน เลือกอันนี้จะขึ้นอันไหนเดี๋ยว
โอ้มีข้างหลังด้วยมีหมีด้วยอันนี้ตู้เปล่าๆเลยที่เรานั่งเนี่ย
ไม่ไงมันนั่งมันนั่งกันได้ไงสามคนไงเรานั่งไงมันมีหมีมันนั่งไม่ได้
หมีนั่งหมีจะมีที่นั่งหมีอยู่กลางเนี่ย
หัวตรงกลาง
อ๋อเหรอไอ้ตัวนั้นมันหมีมันนั่งข้างบนตรงเนี้ย ไอ้หมีตัวใหญ่ๆ
ทำไมมันเย็นเลย
นะ ถ้าพี่หมี
มัน260 เมตรอ่ะ กิโลปลายอ่ะ
กิโลป่ะ
โคตรไกลอ่ะ
ชิวๆที่นั่งที่นอนปิงนั่งก็ปิง5 กิโลไม่ใช่เหรอที่เราไปนั่งกันน่ะ
มันปีนิดนึงนิดนึง
แต่นอนปิงมันอันใหญ่
น้องปิงมันใหญ่อะพี่ อีนี่มันโยกอะ
ไม่ชอบเลยกลัวความสูง
ไม่หรอกอันนี้มันก็ไต่ตามนะนี่แต่อีน้องปิงนะแม่งลอยแล้วลองแล้วลองแล้วลองกลางทะเล
ไปนั่งเครื่องบินแล้วกัน
ฮะ
แต่คุณยังไม่มาหรอ
มันค่อยๆขึ้นมันรักษาระยะห่าง
น่าจะรักษาระยะห่าง
มันได้ขึ้นได้ทีละอันพี่สังเกตไหมน่ะ
มันจะมีแบบ
ว้ายหิมะตกอีกแล้ว
เอ้ย
มันรักษาระยะห่าง
มันขึ้นทีละอัน
หิมะตกอีกแล้ว โอ้แสดงว่าวันนี้เนี่ยเวลาอันนี้มันเป็นซากุระว่ะเนี่ย
อืมใช่เป็นซา
โอ้โ
กุระนั่นแหละ
กุระ
ห
ถ้าจะสวยเนาะ
โอ้ มันบานตอนกี่โมงเวลาไหนวะ
กี่โบ
เวลาไหนวะที่เนี่ยซัปโปโรอ่ะ
เห็นเขาบอกว่าพอๆกันที่เม
บานสุดท้ายมั้ง
หมดที่แม่กับบานแล้วมั้ง
ษา หมดที่มากกับบานละติดหน้าติดไหนที่หมู
ไม่
มันโบยนะเนาะกลัวผมจะแตกเนาะ
มันไล่ ขนาดที่ฮอกไกโดโอไม่ใช่ที่โอซาก้ายัง
ลงลงลงมาลงมา โอ้ออกมาเจอหิมะตกอ่ะ เออออกมาเจอหิมะตก เอ้ยเอ้ย อ๋อ
มีพันปากยาว
แข่งเป็ดแข่งเป็ด
เลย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  โอ้ยรออ่ะเอาปากรอนะ
หนูแต่ที่มันยืนเลยพอเขาจงมันนับ
เนี่ย
ยังหมา
ด้านบนจะมีหมีสีน้ำตาลอาศัยอยู่ประมาณ 100 ตัว และด้านบนจะมีอาหารให้เราสามารถซื้อและโยนให้หมีทานได้นะครับ
อุ้นนะดูมันอ่ะ
พูดนะคะนะคะเนาะพอพี่ติ๊กยากอะพอพี่ติ๊กยากอะ พี่ติ๊กแรงเยอะๆแรงเยอะๆมันหิวอ่ะ
นั่นนั่น โอ้ยวันดูนะ
นั่งลง ให้ sit down sit down.
มีอะไรอะไปดีกว่า หมดละมีเลยละไปดีกว่า เป็นหมีอ่ะ เป็นกินสัตว์ กินสีหยก มันจะเป็น สีทั้งหมี
เดินเข้าไปด้านในจะมีช่องทางเดินเข้าไปที่ห้องเล็กๆ ซึ่งเราสามารถจะเห็นหมีได้อย่างใกล้ชิด ด้านในจะมีตู้สำหรับให้อาหารอยู่ เราสามารถซื้ออาหารตรงตู้นั้นได้เลย ประมาณถุงละ100 เยนนะครับ
เออ ป้อนใส่ป้อนใส่ปากป้อนใส่ปากป้อนใส่ปาก ติ๊กติ๊ก ดูติ๊กติ๊กของติ๊กกับป้อนใส่ปากกันตรงนู้นตรงบนตรงบนติ๊กไปตรงบน ดูนี่
ลองอันนี้ก่อน
เออ
พี่หอยใส่ไปเลยเหรอคะ
ใส่เลยไม่ใช่ติ๊ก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 ดันนี่ออกมาก่อน เอาออกมาก่อนดันออกมา
สุด
เออแล้วก็จับเอาไปเออ
ไป ต้องเอาปากลง
เออ
นี่ติ๊กไป
พี่โอนให้ดีใส่บนใส่บนนี่
เออใส่บนใส่บนเดี๋ยวพี่บนเดี๋ยวมันจะรอมันจะรอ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 
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว ให้ไปกินตัวกินตัวเสร็จก่อน
ตัวใหญ่มากพี่ปุ่นตัวเนี้ยรอดูมันรอ
ไม่เอาบนบนล่อบนล่อบนล่อบน ล่อบนล่อบนล่อบนเออรู้แล้วรู้แล้วเออบนล่อละ
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยเฮ้ยอาเปล่ารอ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  เออ
มันไม่ลงอะค่ะพี่หอย
ใส่ยากอ่ะ
เอา
มันไม่
มันไม่ทำงาน
ไม่กินแล้ว
มันไม่หา
อะไรเลย
กินอย่างเดียว
ฟ้าใส่ รูปน้องได้ยัง
ที่ฟันใหญ่มากเลย
ทำหน้าหมีสิ
เยอะจริงด้วยอ่ะ
หิมะลงแล้วหิมะลงแล้ว
มันทำอะไรอะคะพี่อ๋อมันเกิดลูก
นะ
ตอนไป
มันไม่เหมือนเมื่อกี้
ตอนลงมันจะไม่ค่อยเหมือนเมื่อกี้นะ
พี่ว่ามันจะมาถึงก้อยดูก้อยดูคือหมดเลยป่ะ
ฮะ ใช่มันกำลังลอยมาไงพี่อ๋อ
กำลังมาป่ะวันนี้โดนแน่นอน
เสียวเว้ย
เฮ้ยขับลงก่อน
ฮะ
<laughs> ก็ดีนะขับลงเขาก่อนเงี้ย
ฮะมีเขาตรงไหนอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราต้องขับรถลงไปไง
โอ้ดูดิ
มันจะเจออะตรง ข้างล่างอ่ะ
อืม
เพราะว่ามันน่าจะฟิวขึ้นมาจาก
พี่ว่ามาคุมแล้วนะดูเดี๋ยวก้อย
อ๋อ
แต่ลงเหมือนข้างบนเยอะ
โอ้แต่มันปิวขึ้นอย่างนี้นะมัน
ตกหมดเลย
ใช่มัน
ปิวขึ้นอ่ะ
หิมะเนี่ยไม่ตกลงไปข้างล่างแล้วมาปลิวขึ้นข้างบนนะ
มันมาจากฝั่งนู้นไง
เออมันปิวขึ้นข้างบนอ่ะ
ตรง โอ้ต้องดู
ดูดิ
แม่มันมาจากฝั่งนู้นไง
ใช่มันไล่มาก่อนแกมันจะไม่มาหนักลงไงไอ้นี่แบบเหมือนฝน
ฟิน นิดหน่อยก็เอาละ
อันนี้ไม่นิด
เออพี่ว่าจะ ได้เยอะล่ะดูอากาศละ
อันนี้ไม่นิดละอันนี้ไม่นิดละ
ที่จริงมัน
มันเข้ามาได้เนาะมันต้องซื้อตั๋วไง
หิมะหิมะหิมะ สถานที่เที่ยวสุดท้ายในเมืองโนโบริเบ็ทสึนั่นคืออควาเรียมและสวนสนุกมารีน่าพาร์คนิค ค่าเข้าชมผู้ใหญ่ 2,500 เยน เด็ก 1,250 เยน เปิด 9 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ เอ้ย sorry I'm sorry พูดขึ้นมาพูดขึ้นมา
จบพอดี
จบแล้วขอ
ที่นี่จะมีโชว์แมวน้ำ เพนกวิน โชว์ปลาโลมา สิงโตทะเล และยังมีสวนสนุกที่มีเครื่องเล่น และร้านอาหารให้บริการ ไฮไลท์ที่นี่คือเพนกวินเดินโชว์ แต่วันที่เราไปไม่มีหิมะบนพื้น เราจึงได้เห็นนกเพนกวินเดินบนพื้นปูน แต่ก็น่ารักดีครับ
เยอะเยอะจะไปตาได้สุดแบบ
ไปสิ ไปสิผมไม่ได้ห้ามดิ หนูถ่ายรูปสิหนุ่มถ่ายวิดีโออยู่คุยไปไปเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโออยู่ไปไปกับพี่ก็ได้
ไปไหน
ไป ไปนั่งใกล้ๆเลยถ่ายวิดีโอกัน ไปเดี๋ยวถ่ายวิดีโอแป๊บนึง โอเคโอเคแป๊บนะ
อีผมอยู่
มาดูเพนกวินเดินบนถนนแล้วกันจบละ
ตรงนี้ผมอยู่
เขาเรียกเชียงใหม่ต้นมะอม เขาเรียกเชียงใหม่สมป
ดูเดินอย่างนี้ก็น่ากลัวอะไรป่ะดูวิวไหมดูวิวไหม ดูวิวไหม
นี่ไหนที่ดูไอ้นี่อยู่รู้สึกไหมเหมือนแผ่นดินไหว
เป็นดินไหวแล้ว
ใช่แต่บดีขาฟันหมดประเดี๋ยวเนี่ย
เอาอะไรดูวิว
ก็เปลี่ยนสี
บางปลาทองเหรอ
คือต้องเปลี่ยนสี
จริงไป
เนี่ยนี่เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีละ ไปมืดเลย มืด
นะคะ
เข้าไปดูได้ เข้าไปดูได้หรือยัง เนี่ย
มันต้องถ่ายบนนี้หรือเปล่าเพราะมันสะท้อนลงมาเจ๊ ลองอะ ลองเห็นกล้องขึ้นไป
ไม่ โอเค
ยังเห็นเลย เออเห็นเราจริงด้วย
เนี่ยอาจารย์ไม่กินแล้วเลยนะ ท่านไม่กินแล้ว
จากที่นี่เราเดินทางต่อไปเมืองซัปโปโร เราใช้เวลาขับรถประมาณ 2 ชั่วโมงก็มาถึงที่พัก ที่พักของเราคือ The Stay ซัปโปโร ซึ่งเราจะพักที่นี่กันอยู่ 4 คืนนะครับ ที่พักของเราจะใกล้แหล่งท่องเที่ยวกลางคืน ย่านซูซูกิโนะ ห้องพักที่นี่จะมีห้องสำหรับทานอาหาร ทำอาหาร และห้องนั่งเล่นอยู่ด้านบนด้วยนะครับ ที่พักที่นี่ค่อนข้างสะดวกในการเดินทางไปเที่ยวสถานที่ต่างๆในเมืองซัปโปโร เพราะมีทั้งรถไฟใต้ดินและรถไฟราง สามารถเดินทางไปในสถานที่ต่างๆได้อย่างคล่องตัวเลยครับ เราจึงเลือกที่จะเช่ารถเพียงแค่ 4 วัน หลังจากนั้นเราจะใช้รถไฟเป็นหลักนะครับ หลังจากที่เราเช็คอินและเอาของไว้ห้องพักเรียบร้อยแล้ว เราก็เอารถไปคืน เราเช่ารถของ Nippon Rental Car นะครับ เราเช่ารถมาจากสนามบินนิวชิโตเซะ ตอนคืนเรามาคืนที่สถานีรถไฟซัปโปโร สาขาที่เรามาคืนอยู่ใกล้สถานีรถไฟซัปโปโร เราเช่าทั้งหมด 4 วันรวมประกันค่าทางด่วนทั้งหมดเป็นเงิน 23,976 เยน ไม่รวมค่าน้ำมันนะครับ เราสามารถคืนรถต่างสาขาได้นะครับ โดยไม่มีค่าบริการเพิ่มเติม นอกจากจะคืนข้ามจังหวัดจะมีค่าบริการเพิ่มเติมนะครับ จบวันนี้ที่เมืองซัปโปโรนะครับ เราจะไปไหนต่อในที่เมืองซัปโปโรฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ